เอาคุย
อยู่บนนี่ เด่นเก้าอยู่ล่างนี่เด่นหา
ครับ
หาสี่
ครับ
เก้าเก้าหาสี่กันล่ะ
ครับ
อยู่บนก็ได้ แต่ว่ามันมาตัวเดียวกันน่ะ
ครับ
แต่ว่าจับคู่ให้แล้วบ่ให้อยากจับคู่เองดอก
โอ
หามันพ้ลาด
พ่อปรีชานี่
อาจารย์ที่จับให้เลยว่าเนาะ
ครับ
ถือว่าถือก็จำเป็นว่าเนาะ
เอา คุยกันเล่นไปก่อนเด้อพอเด้อ
ครับครับ
รอทีมงานจักหน่อยเพราะว่าทีมงาน
แมนแมนแมนอืม
เดี๋ยวนี้ปีใหม่แล้วเริ่มคลิปที่หนึ่งนี่นี่
เอออืม
เริ่มคลิปแรกคือพ่อปรีชามา ให้โชคให้หมัน ให้ร่ำให้รวยแก่ FC เนาะพอเนาะ
อืม ครับ
งวดที่ผ่านมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เขาบอกว่าพอวันที่30
ได้อยู่ครับ ได้อยู่ก็ได้
ได้ แต่คุณพ่อแต่ว่าเลขบ่ได้ให้ FC แม่นบ่
คือมานี่ คือว่าย่ำมาแรงพวกอยู่ว่าเนาะแต่บ่ได้ปล่อยเขียนไว้แล้วนี่ว่าเนาะ
ครับ โอ้มาโค้งสุดท้ายบ่ได้เห็นกันเนาะ
ครับ
โอ้เอาบ่เป็นหยัง
ถ้ามันออกสี่หาได้เป็นหลายหมื่นอยู่หาหกหมื่นพุ่น
พี่
ได้อีบอกคุณพ่อ
มันไปออกสี่ สี่ที่ ได้อยู่มันมีหลักฐานพร้อมนี่เขียนไว้ว่าสิมาหานี่บ่พอกันซื่อๆคันมาพอกันไว้ก็ได้นั่นแหล้ว
แสดงว่าคุณพ่อได้50,000
ครับ
มาคือขับข้างย่านแต่นอกบ้าน50,000หรือ5,000
นี่ฮะ 5,000 5,000
โอ้ 5,000
สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
จ้า
โศกโศกแห้งๆคือเขา
เฮงเฮงปังปัง
เมื่อนี้ปีนี้อย่าให้หลายตัวหลายหางแล้วพอเด้อ
บ่หลาย บ่หลาย
ครับ
สองหางสองหาง
เอาหน่อยๆแค้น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 รวด
ครับเขียนไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว สิมาให้ ซุ่มอันนั้นก็สิว่ามาเอาแตาเลขอันนั้นมาให้ ก็สิว่าเนาะ น่ะนี่มีอะไร ที่เขียนแล้ว งวดสุดท้ายมาหาเนี่ย
ครับ
ท่านพระมันโยกที่ได้นับเนี่ย
ครับ ผมบ่อยู่
นั่น
โอ้ยสามตัวด้วยต้นน่ะ
เสียดายคักบ่ตี
โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย
แต่ว่าซื้อแนวนี้ เพราะว่ามันไปตองตายมันทั้งหลังเพีย ซื้อ445แล้วก็441เป็นสั้นซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ย
กระดาษที่ร้านเขาลง
ลอตเตอรี่ก็มีได้441กี่นี่
คือเดี๋ยวนี้เครียด
เจ๊บ่นี่มันบ่
บ่
แห้งมันบ่
เกียดแข้งเลย
ของหมูยัน
เครียดแห้งว่าเลขตอง
มันดันไปตองทั้งหน้า
จะเอาใส่น้ำด้วย
มาเลขหน้าก็ซื้อ900มันออก600นี่เด้ ลอตเตอรี่ แม่นบ่ลอตเตอรี่ถือบ่เนี่ยแต่ว่ามันสับเลขบ่ถือก็ซื้อ
ครับ
ลอตเตอรี่เก็บใบนี่ อันนี้ผ่านมาแล้วเนาะได้เท่านั้นน่ะนั่นน่ะก็ได้นะผ่านมาเนี่ยเอาให้เบิ่งว่า ที่แล้วมาเนี่ย มาปล่อยหัวใจไทยเพราะว่าบ่อยู่กันเลยแล้วไปรวด เอาเก่ามันผ่านไปแล้ว มันหูจักแล้ว
อืม
เอาหนไม้ขึ้นมาเนียนบัน เมื่อหัน เจ้ามือเฮ่
ครับ
ลูกค้าเงียบ <laughs> งวดต่อไปเจ้ามือสิเฮ่บัน หมู่เฮาต้องเปลี่ยนกันเทศดอก
แม่
ถือว่าบ่หลายเนาะ
พี่น้องอดใจรอเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคุณพ่อเรากำลัง
ครับ ถือว่าบ่หลายดอก ถือว่าเด่นบนให้สองโต เด่นล่างให้กับสองโตเอาถือว่าบ่หลายดอกเท่านี้ล่ะ
ครับ
ตัวรองก็มีสองตัว
งวดวันที่17บอกพ่อ
ครับที่เกียร
ครับ01ทับ
หวยออกวันที่เกียรติ ตามหลักมันจะออกวันที่16มันเป็นวันคู่ออกมาได้
66 ครับ
ออกวันอังคารเรียนว่าวันพุธวัน
โอ้ได้รายละเอียดมาครบเลยเนาะคุณพ่อ
วันพุธนี่พ่อว่าขอให้มาออกวันพุธเถาะสามตัวตรงๆที่เนาะพ่อตะกี้
ครับอยู่อันนี้ก็มาตัวเก่าเลยละมันโดนแล้ว
คันวันพุธนี่พ่อเราบยาน
เนี่ยมันเคยถือทีละ50,000 60,000เนี่ย วันพุธเนี่ย ซื้อตรงๆไม่ได้กลับพอดี
ฟัง
บ่ธรรมดาตัวนี้พ่อ
สองต่องวดสองงวดถึงงวดละ60,000น่ะวันพุธน่ะ
แจ้งบ่มุมน่ะ
แจ้งอยู่ครับ
มันเสียแล้วมานี่
แก่งกลาง
แจ้งอยู่ครับ
แจ้งอยู่แจ้งอยู่แจ้ง
แจ้งแจ้งเอาโอเค ครับ
บ่ได้พ่อบอกอีนั่งภูมิมันเอาเก้าอี้มา
ที่ฉีดยาที่ไม่สบาย
โทรบอกมัน เก้าอี้20ตัว เดี๋ยวค่อย
เนี่ยมันคักบัด คือว่ามันสิฟันจังได๋ก็สร้างมัน
มันเหมือนอะไรเนี่ย
สิบ่ให้อีกมันน่ะสิเอาเที่ยเดียวเลยมันบ่ศักดิ์สิทธิ์มันน่ะ
ครับ เบิ่งขั้นตีฟาร์มสิแตกพุ่น
พร้อมก็มูอีหลีวะ ยายน้อยพร้อมก็มูคือเขาว่าอยู่
เพิ่น FC
บาดนี้
คุณทองพูนพจน์ฉิมพารี
ได้จุ่มมามือแรงว่าสั่น
สวัสดีลุง สวัสดีจ้าสวัสดีปีใหม่จ้าว่าสั่นคุณพ่อ
เอากระจักหน่อย
ให้หวยไทยไว้แท้ทำให้มาเอาเหล้ามากก่อนว่าสั่นเหล้าออกบอกเมื่อนี่
วันอาทิตย์แหม
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บอกโอ
อาทิตย์วันมื้อที่มื้อนี้
้ เดี๋ยว
โอ้ยเมื่อวานนี่ถามข่อยเพีย
เลขออกวัน
จันนี่
โอ้มือนี้วันจันทร์ครับวันจันทร์
โอ้วันจันทร์บ่
เอาเทิงเหล้า
เราครับเรา
เนี่ย
ไปโลด
โอ้ติ
เมื่อวานไปตีมวยได้400เมื่อวานนี่
โอ้ยขึ้นเวทีชกมวยว่าสั่น
ถือวัตถุครู ฮะถือวัตถุครู
โอ้น้ำโคกกับน้ำมันนั่นคือเกือบกล้องกัน
เมื่อวานลงแดง ออก
เอาล่างนี้
น้ำเงินออกคู่เดียว
อ้าวเขาว่าแม่นวันอาทิตย์เขาลืมข้าว
เอาวันอาทิตย์ได้ฟังแต่ว่าข่อยเมื่อวานข่อยไปตีมวย นี่วันยังซ่องนี่
โอ้เรา
บ่เห็นข่อยดอกวันอาทิตย์วันเสาร์น่ะ
บ่เอาตั้งแต่
หมดกัดกัน
มึงมวยอยู่พุ่น
หมดกัดกันเรายังเลยลง
เอายาย
เรา
ลง
เขาวางเด่นเออมาเบิ่งหนังข้าง
สั่นเลย
คันทรีฟาร์ม
เป็นไรบ้าง มันคือหลุด
สุดท้ายแล้ว
หลุดเนี่ย เอานะภาษาอังกฤษ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็เป็นสวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านนะครับเด้อ นะครับ241ท่านนะครับ
มันเป็นไง ตอน
สวัสดีปีใหม่นะครับพ่อปรีชา อดใจบ่ไหวว่าซั่น อยากให้แห้ง อยากมาให้ต้องหวดย่านพื้นว่าย่าน อาจารย์เอื้อนว่าเอาเลข
ว่าฟังเถอะเอาเลขเจ้าของไปซื้อมาแล้ว
ครับ
ม่อนว่า สิมาปล่อยรถเจ้าของย่านมันอันมัน
ครับ
ไปซื้อก้อนมัน
เพิ่งย่านหมู่ว่าให้ว่าเอาเลขเขามาลง
แม่น
เลขเขามาปล่อย
ไปเทิงย่านมันอันอีกมันน่ะ
ครับ
ปล่อยยามใดก็อันยามนั้นว่า ซื้อก็ได้สิดอกวันซื้อเลขแล้วมาเบิ่งมวยซะดิ สิมาโศกอยู่ว่ะมวยก็ได้วัตถุครูเนาะ วัน เขาต่อ51 52พุ่น
ครับ
จมคาถาแบบใดเขามาเสมอให้ดิ
ครับ
พอมุมน้ำเงินตีได้เห็นว่า
ครับ
ยกสี่ยกสาม เอาเสมอเสมอเอาเสมอก็เอาคู่ละ200
เอาละเอาเลี้ยงเลขซะพ่อ
ครับเอาเรียงเลข
เอาเรียงเลข
คุณนารีสวัสดีปีใหม่ครับคุณพ่อเฮฮา
ปีใหม่นี่แหละครับ
ครับปีใหม่ล่ะ
สวัสดีครับ
บ้านนี้สิให้เจ้ามือ
นะครับ
มิดบัดงวดสิมาเนี่ยให้ลูกค้าผู้ซื้อเนี่ยเฮ้ จะเคลียร์ได้เถอะ งวดที่แล้วเนี่ยเจ้ามือเฮ้
สามตัวตรงเด้อพ่อ
ฮะ
สามตัวตรง
ครับสามตัวตรงให้
เอาตัวมันเถือก
ปากกามีบ่
เอาตัวมันเถือกให้ FC เด้อพอเด้อพออย่าอักซื้อผู้เดียวเด้อ
เอามา
ครับ
บ่มีบินพร้อมบ่บินให้เบิ่งพร้อมนี่สงเสีย
เรื่อง
ซื้อมาแล้ว
นั่นๆๆ
นี่
บ่ได้ลืมแล้วสิมาเฮ็ดน้ำกินเนาะ
อันนี้ FC ถือ
เองว่าบ่แต่งตัวไป
ผู้บอกก็สิถือคือกันมัน
บ่ค่อย
จังซั่นมัน
ของว่าต่อยาวนั่นน่ะ
ของว่ากลางเว้นเด้
ว่ายาวเลยแหม่ข่อยกับผู้ข่อยก็
ยายจุ๋มก็บ่เข้าใจเด้ ยายจุ๋มบ่เข้าใจ
โอ้ยเก่าบ่เก่าก็คือบ่แฮมไปโลด
มาหันวิ่งเนาะให้เด็ดขาดเนาะแปดอยู่ล่างบ่ติดแปดบ่ได้เงินสี่อยู่บนบ่ติดสี่บ่ได้เงินเหมือนว่า
อ๋องวดก่อนบ่พ่อ
ครับแม่น
งวดก่อนพ่อว่าจังใดเกาะจ้า
สี่อยู่บนวงให้พร้อมตัวเดียวเลย
โอ้
บ่ติดสี่บ่ได้เงิน
งวดก่อนน่ะ
ครับอยู่ล่างบ่ติดแปดบ่ได้เงิน
จ้า บุ้ยแสดงว่ามาเต็มๆบนล่าง
เต็มคักเต็มคักเพิ่นน่ะเออ
ตัวใดละเตรียมพอ
ฮะ
ตัวใดเต็มงวดเนี่ยงวดนี้ที่
เดี๋ยวอันเพิ่นบอกงวดก่อนอยู่
แล้วงวดนี้สิให้สองตัวแปดก็อยู่ล่างคือเก่าล่ะแปดน่ะ
แปดมาอีกบ่พ่อ
แม่นเก้าจะอยู่บนมันก็บ่ติดเก้าสิบ่ได้เงินมัน อยู่ล่างคือกันอยู่ล่างสิให้สองตัวแปดกับห้า
ครับ
อยู่บนก็สิให้9 3 5เท่านี้ล่ะ งวดเนี่ยงวดน่ะแต่ว่าบ่ให้จับคู่หรอก ตัดสินใจเอานี่เลยเนาะเอาเขียนเอาตามนี้เลย เนี่ย
เลขบนนี้ตัวใดเนี่ยก็พอ บนเสียตัวใดก็
วิ่งบ่
วิ่งให้จับคู่ล่ะจับคู่ให้บ่ล่ะ
จับผลแล้วเรียบร้อยแล้วเขียนแล้ว
แล้วนี่
เอาบ่ให้แน่
ทั้ง
ตัวใดแน่อีพ่ออ่านให้เพิ่นฟังแน่
อ๋อ
วันนี้ให้วิ่งบนตัวใดพ่อ
เก้า
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง853วิ่งบนกับ953ที่เรา เอาบาน
วิ่งตัวเดียวแม่คือวิ่งหลายแต่พ่อ
นี้
เอาบนเม็ดหนึ่งล่างเม็ดหนึ่งได้ป่ะพ่อ
อันนี้เป็นเลขวิ่งพัดบ่พ่อ
แมน
บ่ต้องเอาวิ่งหรอกเอาจด
สามสามคูณ
เอาจดเลยเอา
3 คูณ 100บ่พ่อ
เอาสองตัวก่อนเนี่ย
4 คูณ 100นะ4 คูณ 100
เดี๋ยวเอาสองตัวก่อนนะเอา58นะครับ
เอาจับคู่บ่
ครับ58
เลขจับคู่ติ
ครับบน
เอาสามตัวก่อนพ่อ
เอาสามตัวก่อนบ่
กีฬาวิ่งผลัด
258ครับ258
258
ครับ
นี่ล่ะเลขวันพุธแล้ว
259
259
ครับ269
269
แล้วก็239
258 259 269 239
ครับจบแล้วมีเท่านี้
จบแล้วบ่ครับ
เออเลขสามตัวว่า
เลขสามตัว
สองตัวบนบัดนี้พ่อ
สองตัวบนก็5859
5859
นี่แหละตัวเด่น
มีสองคู่ป่ะพ่อ
สองคู่เท่านี้บ่
ตัวร่องกับ49กับ39
อ๋อ มีเด่นสองคู่รองสองคู่
อ๋อ
ขีดเส้นใต้ด้วย
49
ครับ
น้องอีพ่อเงยขึ้นแนวอัน FC บ่เห็นครับ
สี่เก้ากับอีหยังก็พ่อ
กับ39ครับ
กับ39
เออล่างบัดนี่ท่านแต่ว่าให้บวกคือเก่าละล่างบัดนี้เรียนสุดยอดครับ
ต่อไปเป็นล่าง
เด่นสุดยอด
เออ
เป็นสุดยอด
82ตัวแรกอะ
82
92
92
สองตัวเนี่ยเรียนสุดยอด
เด่นสุดยอด
บานตัวร่องก็53
53
54
54
ครับจบแล้วไม่เท่านี้หรอก
ยอดล่าง
เออ
อ่ะ
ครับ
หมุน
เราฟังไว้ก็ได้
สามตัวเด่นตัวใดพ่อ
สาม
คู่ใดสามตัวเด่นเด่นสิขีดเส้นใต้ให้
258ครับ
25
258
8
ครับ259
เลขสูตรใดเนี่ยพ่อสูตรปีใหม่บ่
สูตรปีใหม่ครับเนี่ย
สูตรปีใหม่
ครับ
บ่ได้เอามาจากไส
บ่ครับ
259นะ
ว่าจากพี่ให้พี่หน้าแล้วว่าจากวัดจากว่าบ่ได้เอา
บ่ได้เอาของอาจารย์อื่นมาตัว
บ่ครับ
หางเจ้าของเด็ดๆเลย
เด็ดเด็ดสูตรอุบลเป็นสูตรอุดร
บนนะครับ
กลายมาเป็นสูตรอุดรแล้ว
เป็นสูตรอุดร
อุดร
ครับให้เท่านี้วันน่ะแล้วก็สิให้เที่ยเดียวนี่ล่ะคือจบรถ
เดียวเดียว
แต่ว่าไปซื้อมาแล้วเรียก
เดียว
เอาเบิ่งออกอยู่ดอกเนาะ
ครับซื้อเท่านี้ล่ะ
พร้อมพร้อมยกไปนี่
เนี่ย บินก็มีแล้วไปซื้อมาเนี่ย
บ่ก็สร้างเถอะอันนั้นพ่อ
ครับ
กาแต่ว่ากับแนวทางเนาะแนวทางพ่องวดก่อนนี่ฟันให้คักให้แน่
เพิ่น
ครับ
วันนี้คันบนให้วิ่งวิ่งตัวใดพ่อขอเม็ดเดียว
วิ่งเก้าครับ
บนวิ่งเก้าล่าง
เม็ดเดียว ล่างวิ่ง8
เท่านี้
ครับ
สำหรับผู้งบหน่อยนะจ๊ะ
ครับงบหน่อย
งวดก่อนพ่อก็ให้
บนวิ่งเก้าล่างวิ่งแปด
ครับ
โอ้เด็ดเด็ดเด็ด
บ่หนี 8นะ
สายวิ่งเนาะพอเนาะ
คาดอยู่แล้วใกล้ๆกันนี่แหละ
แต่
<laughs> โม่ไปว่า
ข้านอยู่รอดนี่ละเตี้ยพ่อ
มามันสิเตะเก้าไปก็ได้
ที่แรกวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งพัดบอกพ่อ
มันสิอยู่นำกันนี่แหละ
วิ่ง 4 คูณ 100
เก้ากับ8 กับ7สิอยู่นำกันบ่หนีไปไสมันว่า
ครับ
เออ9 7 8อยู่นำกันบ่หนีไปไสวนเวียนกันนี่แหละ
จ้ะ แต่ตามสถิติพ่อนี่คันเลขออกวันพุธนี่พ่อว่าเป๊ะ
เป๊ะ
แล้วก็สามตัวตลอด
สามตัวตลอดเลย
แต่ตัวมันมากมากพร้อมก็ตัวใดก็พ่อ
ตัวมาคักๆก็คือ258เลย
คัน ยัน
ตัวนี้ไปซื้อบ่ได้กลับไหมเจ้ามือย่านเลยมันปาดพ่อคือบ่กลับ
อืม
สูตรเจ้ามือย่านนะครับ
จักตัวเด้อ ซื้อ258แล้วก็ซื้อ58รถเลขออกมาก็58รถ
จ้า ตรงๆแม่นพ่อเลขวันพุธพ่อจ
เลขแล้วเลขล่างออกมาก็82รถ คักบ่ถือทั้งบนทั้งล่างมัน
แล้วว่าวันพุธบ่พ่อเดี๋ยวนี้
ำได้
วันพุธครับวันพุธ
ฟ้าดคือเขาตรงใจแต่บัดนี้
คือว่าออกวันอังคารบ่มันเป็นวันคู่
ครับ
เขาเลยเรียนมันเป็นวันพุธ
มาเรียนมาหาพ่อใส่พ่อคักๆเลยเนาะ
แม่นเด้อ
รับตาซื้อกระเถือก
แม่นคิดว่าจังซั่นเด้
เลขมันสิออกตัวใดก็ย่างบ่ได้กลับ
อย่างไว้กลับเลยคือ58เลยครับ
58
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับก็ได้ครับ
สามตัวเด้
สามตัวกับ258นะครับ
เท่านี้
ตอนนี้แหละ
ฟาดเด็ดเด็ด
เออถ้าเลขล่างมันก็จะออก82รถเลย ถ้า
โอ
อืม
ออกตัวนี้
้เอาฟังเอาได้อพี่น้องเอ้ย
คำมันจะออกกัน หากไอ ออกสอง ออก259มันเสีย เลขล่างมันก็จะออก คันบ่ออก53ก็จะออก35 45นี่ล่ะ มันเป็นจังซี่ล่ะตอนนี้
ค่ะ เอาพ่อหันตัวเลขมา FC เบิ่งนะจ้า
เอายกบาดนี้
ครับเอา
ยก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 
มันมี
อ๋อนี่ บ่หลายตัวบ่หลายตัวสามตัวจะมีอยู่สี่หาง
น้ำลองเบิงน้ำลองเบิง
สามตัวจะมี258
มันโดนแล้วมันบอก
259
ครับ
269 239มีสี่หางเน้นๆให้ก็คือ258 259เนาะพ่อ
ครับ
เอาอย่างมาทั้งแนวมาเด้อ
ส่ วนสองตัวเด่น58 59ล่อง49
ครับ
43ล่างเด่นสุดๆเลย82 92ล่อง53
ครับ
54ซ้ำนี่
ครับ
เนาะพ่อ
ครับ
ขันมาสามตัวนี่เป๊ะบ่ต้องกลับ
ครับ
เลขวันพุธพ่อนี่
วันพุธ งวดนั้นยังได้เนาะงวดนั้นไปกันไว้สองตัวนะงวดมันออกกัน11น่ะ
ครับ ครับ
เลขบนออก411เลขล่างมัน